อ่าโอเค
พี่เนี่ยตอนนี้มันกำลังขึ้นหน้าหลักอยู่ใช่ไหมครับ พอเราไปเซตค่าเข้าไปเซตค่ากดปุ่มซ้ายล่างให้มันขึ้นหน้า main เลื่อนลงมา ETC กด next ปุ๊บ sensor type คือกด next ต่อ มันจะต้องอยู่ที่ pressure pressure กด next อีกทีต้องเป็นเลข06 06 อย่าเป็นเลขอื่นเด็ดขาดตัวนี้
อ่า
คืน ต่อไปก็มาตัวที่สอง car select จะต้องอยู่ที่ cycle คือ4 4สูบเป็นเลข4 throttle ต้องชี้ขึ้นบน คือแค่นี้คือเซตค่าคืน
อ่า
กดปุ่มซ้าย กราฟสเกลเราก็ ถ้าเป็นพวกมีเทอร์โบเราก็ตั้งไว้ กดปุ่มขวาเลื่อนมาอย่างนี้ปุ๊บถ้าเป็นพวกเทอร์โบมันก็ตั้งได้ต่อ2บาร์1บาร์แต่ของเรา เป็น Honda เราไม่ต้องเราเป็นแค่เลขไอ้นี่ไป อันนี้ก็รอบที่เราจะปรับตั้ง ได้ถึง10,000แต่รอบ 8,000 พอละ ตอนนี้พี่ตัดเท่าไหร่
9,500
9,500 เลย ก็ต้องตั้ง10,000อันนี้ก็เลข 30% โชว์หน้าจอ
อ่าฮะ
คืนกด อันนี้ก็เช็คพวกเซ็นเซอร์อันนี้ไม่มีอะไรเราดูที่มันอ่านเซ็นเซอร์ออกหรือเปล่าตอนนี้มันอ่าน
ดูว่าเลขวิ่งอ่าฮะ
map อยู่ วนกว่า throttle เหยียบมันอ่าน อันนี้ปรับแสง กลางคืน
อืม
ได้สว่างขึ้น ที่ก็ปรับมาประมาณ50นี่กลางวันไอ้สลัวสลัว
อ่า
อันนี้กลางวัน แค่นี้ครับ
อ่า
อันนี้ไม่มีอะไร อันนี้คือถ้าโหมดนี้คือล้างระบบ ถ้ากดมาเย็ดอย่างเงี้ยแล้วพี่ปิดสวิตช์กุญแจมันจะล้างระบบหมดเลยเราต้องมานั่งตั้งค่าใหม่
อืม อืม
เราไม่ต้องไปยุ่งมันถ้าหน้านี้เราตั้งไว้หมดแล้วพี่ก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันเผื่อมีปัญหาเราเข้ามาตรงนี้
ครับ
ต่อไปไป setting
เดี๋ยวนะแป๊บนึง ครับคุณน้ำเดี๋ยวโทรกลับแป๊บนึงครับ ครับ ใช่ใช่ครับเดี๋ยวโทรไปครับ ครับ
เข้าหน้า setting นะพี่ เพิ่มกด next high throttle นี่คือเวลาเราจะปรับตั้งค่าน้ำมันกดมันจะมี low กับ high
อ๋อ
เนี่ยสมมุติเรา low เนี่ยตอนนี้รอบ low รอบ low ปุ๊บเราลบน้ำมัน
อ่านรอบ
รอบที่ 1,000 2,000 3,000 เนี่ย เราจะลบและบวกก็ได้
อืม
สมมติเนี่ยมันก็จะลบลองเปลี่ยนก็เปลี่ยน
อืม
อาการลบจะเปลี่ยนเลยน้ำมันจะบาง
อืม
ที่จะเซตค่าตาม 5-6,000 เนี่ยถึง
ครับ
เหลือ 8,000 มันจะมี high throttle กับ low throttle เดี๋ยวพี่จะดูจะเห็นทีหนึ่ง นี่คือนี่ throttle point อย่างพี่ตั้งไว้ที่ low มันจะมีกราฟ low ใช่ไหมครับ
ครับ
กราฟ low พี่เหยียบคันเร่งไม่เกิน 30%เนี่ย เวลาขับรถเนี่ย 35%เนี่ย
อืม
กราฟของ low กราฟน้ำมัน low เนี่ยจะอ่านอยู่ตรงแผงตรงนี้
อืม
แต่พอมา high พี่เหยียบคันเร่งเกิน 50%ปุ๊บมันก็จะมา high
อ๋อ
พี่ก็ตั้งกราฟน้ำมันเป็น high ไป
อ๋อ
เราจะตั้งเท่าไหร่ก็ได้ครับพี่จะ ได้
อืมครับครับ
คือ อันนี้เราจะตั้งปลีกย่อยก็ได้เนี่ย1,500 2,000อย่างนี้
อ๋อ
เนี่ย1,500ต่อจะละเอียดได้5ช่วงครับพี่
อืม
อย่าง1,500 2,000 3,000ปุ๊บแต่ตอนนี้มันจะอยู่ค่านี่คือ2,000 4,000 5,000 6,000ต่อเนื่องไป
ครับ
ต่อไปอันนี้สำหรับพวก Air 4เราไม่ต้องไปยุ่งมัน
อ่า
หมดแล้ว
โอเค
แล้วก็เข้าหน้ามอนิเตอร์เดี๋ยวนี้เข้าหน้ามอนิเตอร์ปุ๊บพี่ก็กด next จะให้โชว์หนึ่ง channel โชว์อันเดียว โชว์สองอันมันก็จะโชว์สอง
อ๋อ
แต่นี่เดี๋ยวผมตั้งสี่ channel มี pressure ถ้าพี่จะเลื่อนเนี้ยมันจะ มีแถบขึ้นพี่กดขวาขึ้นแถบกดซ้ายแถบหายกดขวาขึ้นแถบปุ๊บจะเลื่อนไปเรื่อยเนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋อ
อย่างเราโชว์ pressure ปุ๊บกดคืน ไม่มีปุ๊บ แค่นี้
โอเค
ครับผมมีแค่